ความต่อไปนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ไปเรื่อยพอสมควรนะ แต่ผมก็จะพยายามอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง มีใครบ้างครับที่รู้ว่าไจแอนเนี่ยโตไปเขาจะไปทำอาชีพอะไรกันแน่ มันมีอยู่ไม่กี่ตอนนะที่เราได้เห็นโนบิตะไจแอนซึเนโอะแล้วก็ชิซุกะเนี่ยโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่ แต่เท่าที่ผมจำได้เนี่ยยังไม่มีตอนไหนเลยที่บอกเราว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่แล้วจะไปทำงานทำการมีอาชีพอะไรกัน ถ้ามีใครรู้เนี่ยบอกผมหน่อยผมจะได้ตามไปดูนะ แต่ในขณะที่ผมยังไม่รู้ผมก็อยากจะมาลองเดาดูว่าอย่างไจแอนเนี่ยเขาโตไปเขาน่าจะไปทำอาชีพอะไร โดยจากการเดานั้นเนี่ยผมจะยึด จากบุคลิกนิสัยของไจแอนเป็นตัวตั้งนะ ผมก็จะได้ออกมาประมาณนี้ นักร้อง แม้ว่าไจแอนเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบร้องเพลงมากๆ แล้วก็มีความฝันแบบที่ทุกๆคนรู้ว่าเขาเนี่ยอยากเป็นนักร้องเอามาก แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยการที่จะไปถึงจุดนั้นเนี่ยอาจจะยากเกินไปสำหรับไจแอนในตอนนี้ ถ้าไม่คิดว่าจะเริ่มเรียนหรือเริ่ม train ให้มันถูกต้องตั้งแต่ตอนนี้นะฮะ เรื่องร้องเพลงเนี่ยมันไม่ใช่ยากนะที่จะร้องให้เพราะมันฝึกได้มันเป็นไปได้ แต่ความปัญหาคือการที่ไม่รู้ว่าแนวทางของตัวเองเนี่ยมันจะไปเป็นนักร้องแนวไหนไปอยู่ตรงไหน มันไม่ใช่แค่ว่าจะมีความกล้าแสดงออกอยากร้องเพลงก็ร้องให้เพื่อนฟังไปเรื่อยๆแบบนี้มันแทบจะไม่มีการพัฒนาต่อยอดอะไรเลย คือถ้าสมมติว่าไจแอนเนี่ยเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยนะเริ่มตั้งแต่ตอนที่เป็นเด็กเลยนะไปเรียนร้องเพลงแล้วก็ค่อยๆหาแนวทางของตัวเองไปจากนั้นอาจจะไปสมัครออดิชั่นตามค่ายเพลงต่างๆหรือจะไปประกวดตามรายการทีวีโชว์แบบที่เขาทำกันในสมัยนี้เนี่ยทำแบบนี้ไจแอนก็น่าจะได้เข้าใกล้ความฝันในการที่จะเป็นนักร้องที่มันอยู่บนโลกของความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นว่าไหม แล้วถ้าไจแอนจะไม่เป็นนักร้องไจแอนจะเป็นอะไรได้อีก คือถ้าตัดเรื่องนักร้องออกไปเนี่ยโดยที่มาดูนิสัยใจคอผมก็มานั่งคิดนะว่ามันมีอาชีพหรืองานอะไรอีกอย่างอื่นไหมที่มันน่าจะเหมาะกับคนบุคลิกนิสัยใจคอแบบนายโกดะทาเคชิคนนี้ นิสัยของไจแอนเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อนชอบใช้กำลังแล้วก็ชอบใช้อารมณ์มากกว่าการใช้ความคิดเป็นคนที่บ้าพลังชอบเป็นที่เกรงกลัวเกรงขามของคนรอบข้าง นอกจากนั้นเนี่ยไจแอนก็เป็นคนที่ชอบควบคุมคนอื่นชอบให้คนอื่นอยู่ภายในอำนาจของตัวเองที่พูดมาเนี่ยไจแอนก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้ตลอดเวลาหรอกนะแต่ว่าการ์ตูนมันนำเสนอให้เราเข้าใจได้ว่าไจแอนเนี่ยเป็นคนมีบุคลิกแบบนี้แล้วก็ค่อนข้างชัดเจนด้วยลักษณะนิสัยเหล่านี้เนี่ยก็คงจะต้องน่าจะไปทำงานที่มันเป็นอะไรที่ต้องใช้ อำนาจความเด็ดขาดเหนือคนอื่นอย่างเจ้าของธุรกิจหรือเป็นครูฝึกไหมมีลูกน้องใต้บังคับบัญชาให้จัดการได้มีลูกศิษย์แล้วก็คนที่มาเรียนรู้สิ่งต่างๆจากตัวเขาในอะไรทำนองนี้นะฮะ ผมก็ยังคิดไปถึงการเป็นนักดับเพลิงเพราะว่าไจแอนเนี่ยมีความบ้าดีเดือดชอบผจญภัยพี่เขาก็จะตื่นเต้นเสมอนะเวลาที่จะได้เจอกับอะไรที่มันเสี่ยงๆนอกจากนี้เนี่ยผมก็ยังคิดไปถึงการที่จะไปเป็นนักกีฬาเช่นนักมวยปล้ำเพราะว่าเขาชอบใช้กำลังแล้วก็บ้าพลังชอบที่จะอยากจะปะทะอยากจะต่อสู้แต่ก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันต้องใช้วินัยสูงในการที่จะมาเป็นไจแอนเนี่ยดูเป็นคนที่ไม่ได้ชอบอยู่ในวินัยขนาดนั้นคือมีความตามใจฉันอยู่มากพอสมควรหลายครั้งก็ไม่ได้สนใจเรื่องกฎ แล้วถ้าสมมุติว่าจะไปเป็นครูฝึกเป็นโค้ชให้นักกีฬามันก็ดูเข้าท่าอยู่เหมือนกันนะก็น่าจะเป็นไปได้แต่ก็อย่างว่าก่อนที่จะไปได้ฝึกคนอื่นเนี่ยก็ต้องฝึกให้ตัวเองก่อนจริงไหมก็อาจจะต้องยากอีกเพราะว่าไจแอนเนี่ยเขาก็ชอบอะไรที่มันตามใจฉันตามอารมณ์ของฉันคือเขาอาจจะทำได้แต่มันก็อาจจะไม่ได้เป็นไปในระบบระเบียบและมาตรฐานของคนอื่นเนี่ยมันอาจจะต้องเป็น ในรูปแบบของตัวเขาเอง ผมก็คิดเล่นไปว่าแล้วถ้าคิดให้มันเร็วๆเลยเนี่ยก็ให้ไจแอนไปเป็นหัวหน้าแก๊งอันธพาลอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้รู้สึกว่าไจแอนน่ะเขาน่าจะเสียคนไปได้ขนาดนั้นเพราะว่าเขามีแม่ที่เป็นแม่คนนี้นะฮะที่จะคอยมาจัดระเบียบเขาอยู่เสมอให้เขาอยู่ในร่องในรอยให้แน่ใจว่าเขาเนี่ยไม่ได้ออกนอกลู่นอกทางไปขนาดนั้นนะผมคิดว่าเขาน่าจะอยู่ในร่องในรอยได้ไปจนจบวัยรุ่นไปเลยปลอเว้นแต่ว่าคุณแม่เขาอาจจะเสียก่อน โอเคผมว่าเราไปไกลแล้วไหนๆก็ไหลไปอีกนิดแล้วกันเนาะถ้าคุณแม่เขาเสียเนี่ยพ่อไจแอนก็ดูเป็นคนที่เข้มงวดกับลูกพอสมควรนะไม่ได้ออกมาบ่อยแต่ทุกครั้งที่ออกมาเราก็จะเห็นความเข้มงวดของพ่อคิดว่าคุณพ่อเขาเนี่ยน่าจะเอาไจแอนอยู่ฉะนั้นผมจะคิดว่าโอกาสที่ไจแอนจะได้ไปเป็นหัวหน้าแก๊งอันธพาลหรือว่าเป็นเด็กเกเรเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้ เราก็จะไม่ลืมนะนอกจากที่ไจแอนจะบ้าร้องเพลงแล้วเนี่ยเขาก็ยังบ้าอีกอย่างหนึ่งคือบ้าทำอาหารนั่นเองซึ่งทั้งร้องเพลงและทำอาหารก็ไม่ใช่สิ่งที่ไจแอนทำได้ดีเลยนะแต่ว่าทรงของไจแอนน่ะไปเป็นเชฟมันก็ดูแล้วพอไหวกว่าเป็นนักร้องอยู่มากถึงแม้ว่าไจแอนเนี่ยจะทำอาหารได้ห่วยแตกแดกไม่ได้แค่ไหนแต่ถ้าได้ลองเอาความชอบเนี่ยเป็นที่ตั้งไว้ก่อนแล้วก็ฝึกทำไปเรื่อยๆบ่อยๆจากตรงนั้นนะ การฝึกทำอาหารให้อร่อยเนี่ยมันไม่ได้ยากเวอร์ถึงขนาดนั้นถ้าเทียบกับการร้องเพลงให้เพราะนะฮะ คือการเป็นศิลปินร้องเพลงเนี่ยผมว่าใครๆก็ร้องเพลงได้แต่ว่ามันจะดังหรือเปล่ามันจะอยู่ได้นานไหมมันจะไปเป็นสไตล์ไหนการที่ถ้าคุณไปเป็น เชฟอย่างเงี้ยคุณมีอาชีพที่มั่นคงแน่นอนคือคุณมีงานทำแน่ๆนะแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะเชฟที่เป็นคนญี่ปุ่นอ่ะก็เป็นที่นิยมแพร่หลายไปทั่วโลกฉะนั้นแบบต่อให้งานเชฟในญี่ปุ่นล้นตลาดเนี่ยคุณก็ไปทำที่อื่นก็ได้ผมว่ายังไงยังไงก็มีงานทำอยู่ดีนะถ้าเป็นเชฟ โดยผมว่าไจแอนเนี่ยสามารถเริ่มฝึกกับคุณแม่ของเขาเองที่บ้านได้นะหรือไปเรียนพิเศษคอร์สที่เปิดสอนสำหรับเด็กประถมนะเริ่มจากสิ่งง่ายๆอะไรเงี้ยให้มันถูกวิธีทำถูกวิธีแล้วก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปคือการทำอาหารของไจแอนมันมาจากความชอบและความสะใจล้วนๆมันไม่มีอะไรที่มันมีความถูกต้องเลยอยู่ในนั้นนะฮะฉะนั้นถ้าเขาได้ปรับเปลี่ยนตรงนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะไปเป็นเชฟได้สบายๆนะ ส่วนอาชีพอื่นๆต่อไปนี้เนี่ยมันเข้ามาในหัวผมแวบนึงนะแล้วผมก็เลยเอามาแชร์ให้ทุกคน คิดตามกันดูอาจจะสมเหตุสมผลมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่คนจะมองนะ ถ้าคิดให้มันเป็นไทยหน่อยนะทรงแบบไจแอนเนี่ยผมคิดว่ากำนันผู้ใหญ่บ้าน นักการเมืองผมคิดว่าอันนี้ติดตลกไปหน่อยแต่คือถ้าไจแอนเป็นคนไทยอะทรงเนี้ยเป็นไปได้ชัวร์ๆกำนันผู้ใหญ่บ้านนักการเมืองท้องถิ่นผมว่าพอได้อยู่ไม่รู้ว่านักการเมืองท้องถิ่นญี่ปุ่นเนี่ยเขาทรงยังไงเหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นอยู่ไทยอะทรงเนี้ยไจแอนกำนันไจแอนอบต.ไจแอนผมว่าผ่าน เถ้าแก่โชห่วยสุดท้ายเนี่ยอยากจะจบด้วยเป็นสมมติฐานที่ผมว่าเรียบง่ายแล้วก็น่าจะเป็นจริงได้มากที่สุดถ้าเทียบกับทุกอย่างที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ยผมพูดถึงการเป็นเจ้าของธุรกิจที่นิสัยของไจแอนเนี่ยเหมาะที่จะทำที่บ้านของไจแอนเนี่ยทุกคนจำได้ใช่ไหมว่าบ้านเขาเนี่ยมีกิจการค้าขายวันหนึ่งในอนาคตเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้ที่ว่าพ่อแม่ของไจแอนเนี่ยก็ต้องหมดพลังแล้วก็ล้มหายตายจากไปนะก็จะต้องมีคนมาสืบสานต่อรับช่วงต่อจากธุรกิจทำที่บ้านอย่างแน่นอนนี่แหละที่ผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ค่อนข้างมากที่ไจแอนอาจจะต้องกลับมารับช่วงต่อกิจการของที่บ้าน ถ้าคุณกำลังคิดว่าใจโกะเนี่ยอาจจะเป็นคนนั้นแทนไจแอนเนี่ยผมว่าเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าน้องสาวของไจแอนใจโกะเนี่ยมีความหมกมุ่นกับการที่จะอยากเป็นนักเขียนการ์ตูนเอามากๆแล้วก็คือใจโกะเป็นคนที่มีความเพ้อฝันพอสมควรไม่น่าจะอยากจะมาทำอะไรที่มันดู simple ง่ายๆอย่างเช่นงานกิจการขายของที่บ้านในเร็ววันนะ สำหรับผมเนี่ยมันไม่ยากเลยที่จะนึกภาพว่าไจแอนเนี่ยเป็นเถ้าแก่ <laughs> ภาพที่ไจแอนจะได้อยู่บ้านคอยดูแลกิจการค้าขายได้คุมลูกน้องคุมกิจการมี connection เล็กๆในพื้นที่ชุมชนของตัวเองตรงนั้นนะงานอะไรต่างๆในร้านเนี่ยไจแอนก็รู้แล้วก็ทำได้เยอะแล้วไม่ว่าจะเป็นการจัดเก็บร้านการช่วยส่งของให้ลูกค้าขายของเงี้ยเขาก็ทำแล้วก็ช่วยแม่มาตลอดอยู่แล้วปัญหาด้านต่างๆของร้านเนี่ยไจแอนก็ต้องเคยรับรู้มาบ้างอยู่แล้วเช่นร้านเก่าหรือเวลาที่ไม่มีคนจะเฝ้าร้านอย่างเงี้ย ฉะนั้นเนี่ยปัจจัยเหล่านี้เนี่ยมันทำให้ผมคิดว่าไจแอนเนี่ยจะกลับมาเป็นเถ้าแก่ร้านค้าของแม่ของตัวเองอย่างแน่นอนฮะ แล้วถ้าใครมีอาชีพอื่นๆที่คิดว่ามันเหมาะกับบุคลิกนิสัยของไจแอนเนี่ยทุกคนลองแนะนำแล้วก็บอกกันหน่อยนะ